เอาแนวอื่นมาลงว่ะพี่น้อง ถอนออก ยังหดดีอยู่ดอก ยังหนาหนาวยังบ่ทันเบิดอยู่พี่น้อง ต้นมันเก่าอย่าให้สิไปให้ไก่กินเนาะ สวัสดีจ้ะพี่น้องยายไผ่ก็มาลูกผักเนาะ ลูกผักเพื่อว่าเดี๋ยวอันอื่นมาลงพี่น้องจ้ะ คะน้ามาลงเนาะ ลุกออก ลุกออกเนาะ ต้นมันเก่าอย่าให้สิไปให้ไก่กินเนาะ จักหน่อยก็เศร้าเฮ็ดดอกเดือนสามเดือนห้าเดือนหยังไปก็เศร้าเฮ็ดมันแรงแห้งเฮ็ดบ่ได้พี่น้อง แต่เดี๋ยวนี้ยังลงได้อยู่ค่ะพี่น้องจ้า ปลูกไม่ดอก เนาะ สิลุกออก ลุกไปเรียกคะน้าก็เป็นดอกแล้วพี่น้อง บ่ได้หักไปขายเนาะ ยังหลายอยู่พุ่น คือ เอาแนวอื่นมาลงว่ะพี่น้อง ถอนออก ยังหดดีอยู่ดอก ยังหนาหนาวยังบ่ทันเบิดอยู่พี่น้อง กวางตุ้งออก สิลงแนวใหม่ค่ะพี่น้อง สิลงแนวใหม่บ่ะ ลื้อออกแล้วก็ลื้อออก คลิปนี้ก็ มาต้นถอนอันต้น สวัสดีจ้ะพี่น้องยายไผ่ก็มาลูกผักเนาะ ลูกผักเพื่อว่าเดี๋ยวอันอื่นมาลงพี่น้องจ้ะ คะน้ามาลงเนาะ ลุกออก ลุกออกเนาะ ยังลงได้อีกอยู่ผักเนาะ เออ คันหนาหนาวเบิดแล้วจะค่อยเฮ็ดยาก สิเอาแนวใหม่มาลง เอาผักคะน้าเอาผักกระจอนใส่เต็ม บัดยายไผ่สิเปลี่ยนเป็นแนวใหม่ ปลูกใหม่ดอก เนาะ สิลุกออก ลุกไปเรียกคะน้าก็เป็นดอกแล้วพี่น้อง บ่ได้หักไปขายเนาะ ยังหลายอยู่พี่น้องจ๋า อย่าไผสิเอา เอาแนวอื่นมาลงบาดพี่น้อง ถอนออก ยังหดดีอยู่ดอก ยังหนาหนาวยังบ่ทันเบิดอยู่พี่น้อง ปลูกไม่ดอก เนาะ สิลุกออก ลุกไปเรียกคะน้าก็เป็นดอกแล้วพี่น้อง บ่ได้หักไปขายเนาะ ยังหลายอยู่เด้พี่น้อง ยังหลายอยู่พี่น้องจ๋า อย่าไผสิเอา ยังหลายอยู่เด้พี่น้อง ต้นมันเก่าอย่าให้สิไปให้ไก่กินเนาะ กวางตุ้งออก สิลงแนวใหม่ค่ะพี่น้อง สิลงแนวใหม่บ่ะ ลื้อออกแล้วก็ลื้อออก ยังหลายอยู่เด้พี่น้อง จักหน่อยก็เศร้าเฮ็ดดอก เดือนสามเดือนห้าเดือนหยังไปก็เศร้าเฮ็ดมันแล้งแห้งเฮ็ดบ่ได้พี่น้อง แต่เดี๋ยวนี้ยังลงได้อยู่ค่ะพี่น้องจ๋า แออยู่ ต้นมันเก่าอย่าให้สิไปให้ไก่กินเนาะ ยังหลายอยู่เด้พี่น้อง ขนาดมันลงเนาะ ลุกออก ลุกออกก็ ปลูกไม่ดอก เนาะ สิลุกออก ลุกไปเรียกคะน้าก็เป็นดอกแล้วพี่น้อง บ่ได้หักไปขายเนาะ คลิปนี้ก็ มาต้นถอนอันต้น สิเอาแนวใหม่มาลง ไปเอาผักคะน้าเอาผักกระจอนใส่เต็ม บัดยายไผสิเปลี่ยนเป็นแนวใหม่ สวัสดีจ้ะพี่น้องยายไผก็มาลูกผักเนาะ ลูกผักเพื่อว่าเดี๋ยวอันอื่นมาลงพี่น้องจ้ะ มาสิลงคะน้ากับขืนฉายลงหยังอย่าเบิ่งก่อน ปลูกไม่ดอก เนาะ สิลุกออก ลุกไปเรียกคะน้าก็เป็นดอกแล้วพี่น้อง บ่ได้หักไปขายเนาะ บักทั่วยายไผ่กำลังออกเฮ็ดไว้มื้อนั้นเนาะ กับบักทั่วกำลังออกนี่เฮ็ดมื้อนั้น นี่ยายไผ่ก็สิลุกออกเบิดนี่พี่น้อง อันนี้เพิ่น ได้เวลาเพิ่นก็ลื้อออกค่ะพี่น้องจ้า ลงบักพริกบักเขียไปบ่เป็นหยัง เอาแนวอื่นมาลงบาดพี่น้อง ถอนออก ยังหดดีอยู่ดอก ยังหน้าหนาวยังบ่ทันเบิดอยู่พี่น้อง ยังหลายอยู่พี่น้องจ้า อย่าไผสิเอาเอาแนวอื่นมาลงบาดพี่น้อง ถอนออก ยังหดดีอยู่ดอก ยังหน้าหนาวยังบ่ทันเบิดอยู่พี่น้อง จักหน่อยก็เศร้าเฮ็ดดอกเดือนสามเดือนห้าเดือนหยังไปก็เศร้าเฮ็ดมันแรงแห้งเฮ็ดบ่ได้พี่น้อง แต่เดี๋ยวนี้ยังลงได้อยู่ค่ะพี่น้องจ้า บักทั่วยายไผ่กำลังออกเฮ็ดไว้มื้อนั้นเนาะ กับบักทั่วกำลังออกนี่เฮ็ดมื้อนั้น นี่ยายไผ่ก็สิลกออกเบิดนี่พี่น้อง อันนี้เพิ่นน้ำมันลงเนาะ ลกออกลกออก กวางตุ้งออก สิลงแนวใหม่ค่ะพี่น้อง สิลงแนวใหม่บ่ะ ลื้อออกแล้วก็ลื้อออก ต้นมันเก่า